สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะพามาแก้อาการนะครับ เจ้ายามาฮ่านาโนนะครับผม ขาสตาร์ทวืดนะครับ แล้วก็ ใส่เกียร์แล้วเครื่องไม่ทำงานนะครับ ประมาณว่าล้อหลังไม่หมุนนะครับผมอันดับแรกเราก็ต้องถอดพักเท้าก่อนนะครับเพื่อเราจะเอาฝาครอบออกมาแล้วก็ตามด้วยขาสตาร์ทนะครับผมแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือท่อไอเสียนะครับเพราะว่ามันบังแข้งอยู่ ก่อนที่เราจะรื้อฝานะครับเราก็ควรที่จะ ทำความสะอาด เศษดินเศษน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับเวลาเรารื้อเนี่ย มันจะได้สะอาดนะครับ มันจะได้ไม่ตกเข้าไปในเครื่องนะครับผม หลังจากนั้นเราก็กดขาเบรกลงแล้วก็หา อะไรมาขัดไว้นะครับให้เบรกมันตกแบบนี้เวลาเราแข้งออกมาจะได้ออกมาง่ายๆนะครับ ฝาครอบแข้งจะได้ออกมาง่ายๆนะครับ ก็วิเคราะห์ได้2อย่างนะครับคืออาการขาสตาร์ทวืดเนี่ยก็คือลูกปืนคลัตช์วันเวย์มันเสียนะครับ ที่ เร่งแล้วไม่ไปนะครับนี่ น่าจะเป็นกับตัวนี้ครับ สปริง คลัตช์3ก้อนน่าจะขาดนะครับนี่ เดี๋ยวรื้อดูกันครับว่าใช่อย่างที่สันนิษฐานหรือเปล่านะครับ เวลาเรารื้อให้เราสังเกตด้วยนะครับเห็นไหมมันมี mark อยู่ตรงนี้ที่ ชามมันนี่ครับนี่ มันจะตรงกับเสาตัวไหนถ้าเราไม่มั่นใจเราเอาเมจิกมา ขีดไว้เลยนะครับเพื่อความชัวร์ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับ กับตรงนี้นะครับโอเค เราก็รื้อได้เลย เป็นไปตามคาดนะครับนี่ ตัวนี้นะครับลูกปืนวันเวคลัตช์นะครับตัวนี้มันจะช่วยให้เรา ยันและขาสตาร์ทไม่วืดนะครับแตก พังแล้วนะครับ แล้วก็ที่มัน บิดแล้วไม่ไปก็คือนี่ครับ สปริงมันขาดหมดแล้วพังหมดแล้วนะครับ ผ้าคลัตช์ก็หมดแล้ว นี่ก็คือสาเหตุนะครับผมเจอแล้ว ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ แล้วเราก็ได้อุปกรณ์มาครบแล้วนะครับผ้าคลัตช์นะครับลูกปืนคลัตช์วันเวย์นะครับแล้วก็ ผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับคลัตช์3ก้อนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมาประกอบ คลัตช์วันเวย์ก่อนนะครับผมส่วนคลัตช์วันเวย์เนี่ย ผมจะข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วย ตัวแผ่นกรองน้ำมันนะครับ หลังจากที่เราประกอบชุดคลัตช์วันเวย์ ลูกปืนวันเวย์เรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้นะก็เช็คดูนะครับมันจะหมุนได้ทางหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งมันจะหมุนไปด้วยกันนะครับอีกทางหนึ่งก็จะหมุนฟรีนะครับ แล้วก็เราก็เอาน้ำมันเหยาะไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันลื่นนะครับผม ต่อมาตะแกรงนะครับตะแกรงกรองน้ำมันเห็นไหมมันจะเป็น ทางหนึ่ง ด้านล่างเนี่ยจะกว้างข้างบนจะแคบนะครับเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ แล้วก็จะมีด้านตื้นด้านลึกนะครับเนี่ย ตะแกรงนะสังเกตนะครับ จะดีด้านตื้นด้านลึกก็ให้เอาด้านลึกเนี่ยหงายขึ้นนะครับ แล้วก็เอาทางด้านสันแคบเนี่ย เข้าไปนะครับ ต่อมากรองนี่นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัว เวลาข้อเหวี่ยงหมุนเนี่ยมันจะ เหวี่ยงน้ำมันนะครับให้เศษฝุ่นเนี่ยมันเข้าไปสะสมอยู่ในนี้นะครับคล้ายๆกับของ Honda เนี่ย จะสะสมอยู่ตรง ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงตรงนี้นะครับ เวลาเรารื้อออกมามันจะมีน็อตสามเหลี่ยมอยู่ มันจะมีฝาครอบสามเหลี่ยมอยู่น็อตยึดเบอร์8 3ตัวนะครับรื้อออกมาเราก็ต้องมาแคะ เศษออกก่อนที่เราจะขันน็อตนะครับแต่ตัวนี้ Yamaha เนี่ยเขาจะเป็น เหวี่ยงสะสมไว้ในนี้เลยนะครับถ้ามันเยอะจนเกินไปก็ ตัวนี้รื้อล้างไม่ได้นะครับก็คือต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับผม คราวนี้เขามี mark นี้ไว้ทำไมนะครับเขามีไว้ให้เราใส่ให้ตรงกับรูนะครับรูของ เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย นะครับ มันจะมีรู2รูตรงนี้แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับก็คือน้ำมันมันจะเวลามันเหวี่ยงน้ำมันจะพุ่งออกมาตรงนี้นะครับ2จุดก็คือมันจะพุ่งเข้าไปในรูตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ กับรูด้านล่างนะครับ เนี่ยมันเวลาเหวี่ยงแล้วเศษฝุ่นมันจะไปสะสมอยู่ในนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์ของเขาที่เขามีไว้นะครับเราก็ต้องใส่ให้ รูเนี่ยมันตรงนะครับ ให้เส้นเนี่ยมันตรงกับรู2รูด้านบนมันจะมี2รูด้านบนตรงนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งมีแค่รูเดียวนะครับ เราก็ต้องใส่เข้าไปให้มันตรง กับรู โอเค ต่อมาเราก็จะมาประกอบชุดคลัตช์ก่อนนะครับ ชุดผ้าคลัตช์นะครับผ้าคลัตช์จะมี5แผ่นนะครับแล้วก็ใส่ แผ่นคลัตช์ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยแผ่นเหล็กก็คือให้มันจะมีเห็นไหมเสานะครับ เสาเพื่อสวมสปริงนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย ผ้าคลัตช์ต่อ ต่อมาก็เป็นแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กเราก็จะเอาช่องที่มันกว้างนะครับค่อมตรงรู ค่อมตรงรูที่มีเสานะครับ ด้านกว้าง มันจะมีสังเกตเห็นไหมครับมันจะมีด้านบางทีบางคนเขาก็เรียกว่าด้านเรียบกับด้าน อะไรนะด้านเรียบกับด้านหยาบนะครับ แต่ว่าผม แนะนำว่าอย่างนี้ให้เอามือลูบดูนะครับมันจะมีด้านที่คมกับด้านที่มันมนนะครับเนี่ย มันมนนะครับทางนี้มันจะเกาะมือนะครับให้เอาด้านที่มันเกาะมือเนี่ยมันคมเนี่ย หงายขึ้นนะครับ แผ่นสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมสปริงนะครับ ต่อมาเราก็มาใส่ชุดคลัตช์ก่อนนะครับผม ตัวนี้ไม่มี mark ไม่มีอะไรนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีบูทตรงนี้ด้วยนะครับ บูทตัวนี้มันบางทีอาจจะใส่ยากนะครับเพราะว่ามันคงเกิดความเสียหายนะครับ แล้วเราก็หมุนดู มันล็อกไหมล็อกทางหนึ่งฟรีทางหนึ่งนะครับแสดงว่าอันนี้ก็โอเค คราวนี้เราจะเพิ่งล็อกน็อตเรามาใส่ พวกชุดคลัตช์ก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจเราจะได้ไม่ต้องรื้อถ้าเกิดมันผิดนะครับ แล้วเราก็มาใส่ตัวนี้สปริงเดี๋ยวเราใส่ตามหลังนะครับล็อกน็อตก่อน ตัวนี้เห็นโล่งๆแบบนี้ก็ใส่ยากเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็ใส่ยากเหมือน Honda เลย มือก็กดแผ่นคลัตช์ไว้นะครับเดี๋ยวมันจะร่วงออกมาความจริงเราจะเรียงแผ่นคลัตช์ ตอนที่ใส่ชามแล้วก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะแล้วแต่ความสะดวกนะครับจะมาเรียงแผ่นคลัตช์ทีหลังก็ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมใส่บูทตัวใหญ่นะครับผมช่างก็ลืมได้เหมือนกันเนาะ นี่นะครับ แล้วค่อยใส่ ชุดคลัตช์เข้าไปนะครับผม จากนั้นเราก็มา ยึดน็อตนะครับนี่สังเกตแหวนนะครับ มันจะเป็นแหวนเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำนะครับเนี่ยเห็นไหม สังเกตดีๆนะครับ ฝั่งหนึ่งสูงฝั่งหนึ่งจะต่ำนะครับให้เอาฝั่ง ด้านสูงนะครับเข้าไปนะครับด้านต่ำหันออกมาด้านนอกนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วให้แง่งตรงนี้มันลงร่องนะครับมันจะมีเดือยตรงนี้นะครับร่องไหนก็ได้นะครับ จากนั้นก็มายึดน็อตนะครับโดยใช้ผ้านะครับกดเอาไว้ นะครับไม่ให้มันวิ่งตาม อาจจะวิ่งแต่ว่ามันก็เฉื่อยนะครับ แล้วก็ลองเทสดูว่ามันโอเคหมุนไหมนี่มันจะติดข้อเหวี่ยงนะครับหมุนอย่างนี้มันก็จะฟรี ตัวนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็ใส่สปริงเข้าไปนะครับ เวลาเราใส่ฝาครอบคลัตช์มันจะมี ไม่ใช่เวลาเราใส่ฝาครอบตัวนี้นะครับมันจะมีเดือยเห็นไหมแต่ว่าเราจะต้องไปส่องหานะครับว่า เสาไหนที่มันมีเดือยมันมี mark นะครับ mark มันจะอยู่ด้านในข้างเสาด้านในนะครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นคราวนี้วิธีสังเกตง่ายๆก็คือเราเอาสวมเข้าไปเลย สวมเข้าไปดูนะครับถ้ามันลงไปชิดผ้าคลัตช์ แสดงว่าถูกนะครับถ้ามันเนี่ยเห็นไหมมันค้างแบบนี้ครับ เห็นไหมกดเข้าไปแล้ว เนี่ยมันไม่แนบผ้าคลัตช์นะครับแสดงว่าไม่ใช่นะครับ มันจะมีแค่เสาเดียวเท่านั้นนะครับที่ถูก นี่เห็นไหมครับมันค้างเห็นไหม อันนี้ไม่ถูกนะครับ นี่คอยดูอันที่ถูกนะมันจะกรึบเข้าไปติดชิดผ้าคลัตช์เลยเห็นไหมครับนี่ เนี่ยแสดงว่าถูกนะครับไม่ต้องดูมาก็ได้นะครับ มันจะมีแค่เสาเดียวเท่านั้น สปริงก็ปกติ ไม่มีถี่ไม่มีห่างนะครับ อ๋อเดี๋ยว ลืมนะครับนี่ตัวนี้สำคัญตัว กดคลัตช์นะครับ อันนี้เราก็มันอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะมีลูกปืนแบบนี้นะครับลูกปืนซ้อนกันอยู่ มี แหวนรองนะครับด้านในตัวหนึ่งตรงกลางก็จะเป็นลูกปืนแบบ กรงนกนะครับแบบนี้ จะเรียกว่ากรงนกก็ไม่ใช่ดิลูกปืนแบบนี้นะครับแล้วก็มีแหวนอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันนิดนึงนะครับเพื่อหล่อลื่นนะครับไว้ แล้วก็สูบมันอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อตก็ขัน สลับนะครับกากบาทนะครับเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ระวังอย่าใช้ ถ้าใช้บล็อกก็อย่าใช้ความ รอบสูงนะครับเพราะว่า เสามันเป็นอลูมิเนียมนะครับอาจจะรูดได้ ต่อมาก็ขาสตาร์ทใช่ไหมแล้วจัดเดือยก่อนนะครับเดือยตรงนี้มันจะอยู่ด้านหลังกับเดือยตรงนี้เดือยนอกนี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปให้มันอยู่อย่างนี้ เราดึงมันจะไปอย่างนี้นะครับ ส่วนสปริงตัวนี้ปกติผมจะแนะนำให้ใช้เชือกดึงนะครับแต่วันนี้ จะขอใช้ อันนี้ก็แล้วกันนะครับครีมก็แล้วกันเพราะว่า มันไม่ยากนะครับสปริงน่าจะอ่อนแล้ว โอเคก็มาทดสอบก่อนว่ามันใช้งานได้ปกติไหมนะครับ โอเคดีนะครับมาถึงการประกอบฝาครอบคลัตช์กันบ้างนะครับ ก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็อยากแนะนำก็คือให้ใช้จระบีนะครับมาแปะๆนะครับ แปะๆขอบตรงนี้นะครับถึงแม้เราจะมี บูทอยู่แล้วนะครับเพื่อประคองประเก็นแต่ว่า เราก็อยากให้ ประเก็นเนี่ยมันเสมอนะครับให้มันตรงกับรูน็อตทุกรูนะครับ ซึ่งบางทีประเก็นของเรามันก็อาจจะเป็นของเกรดไม่แท้นะครับ มันก็อาจจะ ไม่แข็งมันก็อาจจะอ่อนนะครับ แล้วก็ใช้จระบีในการ ทำให้มันยึดให้มันอยู่นะครับเนี่ย เวลาเราใส่น็อตมันก็จะไม่เคลื่อนนะครับ นี่ เห็นไหมมันก็จะตรงนะครับ ส่วนซีลนะครับซีลอันนี้เราจะใส่ที่หลังนะครับซีลขาสตาร์ทนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่กับแข้งก่อนเนี่ยฝาครอบแข้งก่อนเนี่ยใส่เข้าไปแล้วบางที สปริงมันอาจจะหลุดได้นะครับสปริงที่รัด ซีลอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มายึดน็อตนะครับ น็อตก็มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับผม ก็เสียบดูนะครับตัวไหนหัวโผล่เยอะก็แสดงว่าไม่ถูกรูนะครับ ก็สลับตัวใหม่ ส่วนคันนี้ก็คือน็อตหายไป2ตัวนะครับ ช่างคนก่อนทำน่าจะเปลี่ยนขาสตาร์ทนะครับผม ไม่มีมาก็ต้องหามาใส่ให้เพิ่มนะครับอาจจะไม่สีไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าก็ขนาดความยาวเท่ากันนะครับผม ต่อมาเราก็มาใส่ซีลขาสตาร์ทนะครับนี่เทคนิคพิเศษนะครับถุงก๊อบแก๊ปนะครับ ใส่ไปมันจะไม่ทำให้ สปริงเนี่ยมันเกาะกับเหล็กตรงนี้นะครับมันก็จะลื่นนะครับก็จะใส่ง่าย เนี่ย คราวนี้เราก็มาเติมน้ำมันเครื่องนะครับผม นี่นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือโอริงฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำมัน ที่มันเดือดและมันร้อนนะครับมันออกมาได้สกปรกเลอะเทอะนะครับก็หามาใส่ด้วยนะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ก็สตาร์ทได้นะครับปกติแล้วก็ใส่เกียร์ได้ปกติเรียบร้อยไม่กระโดดเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยน ลูกปืนคลัตช์วันเวย์แล้วก็ ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงแล้วก็ ผ้าคลัตช์นะครับ ผ้าคลัตช์ชุดใหญ่นะครับผม ก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผมสวัสดีครับ